สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับวิจัยเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดจากมะนาว กระเทียม และว่านหางจระเข้เพื่อยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคในส้มโอค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการปอกผิวมะนาวก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 2 นำว่านหางจระเข้มาปอกเปลือก และควานเนื้อใสด้านในค่ะ ส่วนกระเทียมนำมาปอกเปลือกและหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราจะได้มะนาวและกระเทียมที่พร้อมนำไปอบ ส่วนว่านหางจระเข้นำไปผสมกับเอทานอลได้เลยค่ะ
และนี่คือสมุนไพรที่อบเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากนั้นนำสมุนไพรอบแห้งลงไปแช่ในเอทานอล 95% ด้วยอัตราส่วน 1:3 โดยที่ปริมาณสมุนไพร 300 กรัม และเอทานอล 900 มิลลิลิตร ต่อมาเราจะทำอาหารเลี้ยงเชื้อ โดยชั่ง NB ปริมาณ 2.6 กรัม และอาก้า 4 กรัมค่ะ ตวงน้ำปริมาตร 200 มิลลิลิตร เพื่อผสมอาหารเลี้ยงเชื้อที่เราได้ชั่งไว้ค่ะ ปิดฝาเข้าเครื่องเคบเพื่อฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเข้าเครื่องเคบเสร็จแล้วนำอาหารเลี้ยงเชื้อที่ได้มาเทใส่เพลททั้งหมด 9 เพลทค่ะ จากนั้นปอกผิวส้มโอในบริเวณที่เราต้องการนำไปล้างน้ำและน้ำยาล้างจานให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำผิวส้มโอไปแกว่งในขวดแก้วที่ผสมน้ำและไฮเตอร์ 90% 95% และน้ำเปล่า 100% ค่ะ ทำการหั่นผิวส้มโอบริเวณที่เป็นโรคและวางคว่ำลงบนเพลทค่ะ เมื่อครบ 7 วันแล้วนำสมุนไพรที่แช่ในเอทานอลมากรองด้วยผ้าขาวบาง และนำเข้าเครื่อง Rotary Evaporator
นี่คือสารสกัดทั้งหมดที่เราได้นะคะ
ต่อมาเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อเทลงไปในเพลทเพื่อรอการ stick plate ค่ะ และนี่คือหน้าตาของเชื้อแบคทีเรียที่ผ่านการเลี้ยงเชื้อมาเป็นเวลา 7 วันค่ะ เมื่ออาหารเลี้ยงเชื้อแข็งตัวแล้ว ก็เริ่มทำการ stick plate ได้เลยค่ะ และนี่คือเชื้อแบคทีเรียที่ได้หลังจากการ streak plate 5 วันค่ะ ขั้นตอนต่อมานำที่เจาะจุกคอร์กมาเจาะลงบริเวณที่มีเชื้อแบคทีเรียค่ะ จากนั้นนำไมโครปิเปตดูดสารสกัดที่ได้ลงไปในหลอดสำหรับเก็บสารสกัดค่ะ ใช้ needle นำเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาวางบน plate ที่มีสารสกัดและอาหารเลี้ยงเชื้อผสมอยู่ 100% 50% และ 0% ค่ะ และเก็บใส่ถุงซิปล็อกเป็นเวลา 7 วันเพื่อรอดูผลค่ะ และนี่คือผลทั้งหมดที่ได้หลังจากผ่านมาเป็นเวลา 7 วันค่ะ ในส่วนของการทดลองจริง เราจะใช้สารสกัดปริมาณ 2 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำสะอาด 20 มิลลิลิตรค่ะ นำสารสกัดที่ผสมได้มาฉีดลงบนผลส้มโอในบริเวณที่มีโรคแคงเกอร์ค่ะ
ผลการทดลองวันที่ 1 ค่ะ ผลการทดลองวันที่ 2 ค่ะ ผลการทดลองวันที่ 3 ค่ะ ผลการทดลองวันที่ 4 ค่ะ ผลการทดลองวันที่ 5 ค่ะ
จากผลการทดลองพบว่ามะนาว 100% สามารถยับยั้งโรคได้ดีที่สุด รองลงมาคือกระเทียม 100% มะนาว 50% กระเทียม 50% ว่านหาง 100% ว่านหาง 50% และแอลกอฮอล์ 100% ค่ะ